ดวงชะตาของคุณใน 7 วันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คุณจะเจอการเปลี่ยนแปลงในเรื่องใดไหม และคุณจะต้องเตรียมตัวรับมืออย่างไร วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่น้องแมวแมวนะคะ น่ารักมากเลย มาเล่าเรื่องราวเส้นทางชีวิตของคุณในช่วง 7 วันค่ะ คลิปนี้เป็นแบบ timeless นะคะ เปิดมาเจอในช่วงใดก็จะเป็นดวงในช่วงนั้นนั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดกับคุณในช่วง 7 วันนี้ จะเจอเรื่องอะไรบ้าง The Chariot ค่ะ ตัวตนของคุณจะก้าวต่อไปข้างหน้านะคะนะคุณอาจจะเจอเรื่องราวของการที่ชีพจรลงเท้านะ มีเกณฑ์ต้องเดินทางนะอาจจะเป็นการเดินทางไปพบไปเจอลูกค้าเดินทางไปต่างประเทศ เดินทางเพื่อการเปลี่ยนแปลงพักผ่อนนะคะ หรือไม่ก็ตัวของคุณยังคงต้องอดทนแล้วก็ต้องสู้กับงานหนักๆของคุณอย่างต่อเนื่องต่อไปนะ เป็นช่วงระยะเวลาที่ชีวิตของคุณจะมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ต่อสู้สิ่งต่างๆ มาอย่างมากมายเนาะไพ่อยากบอกอะไรอีกมาดูกันนะคะ Five of Swords และ The Empress นะคะ ตัวตนของเราเนี่ยนะคะจะคงเหน็ดเหนื่อยนะแม่หมอมองว่าอย่างนั้น เหน็ดเหนื่อยกับการจัดการแก้ไขปัญหางานต่างๆ ที่มันอุตลุดยุ่งเหยิงวุ่นวายนะคะเพื่อนำชีวิตของเรานั้นให้ไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นก็คือแม่หมอมองว่าตัวของคุณจะมีความสมบูรณ์มากขึ้น ในเรื่องราวของตำแหน่งอาชีพหน้าที่การงาน ตัวตนของเราจะเป็นที่ยอมรับนะคะสำหรับในช่วงวีคนี้ตัวของคุณเนี่ยนะคะเหมือนกับจะเป็นคนที่มีอำนาจมากขึ้นกว่าเดิมนะเราจะเป็นคนเก่งมากขึ้นนะคะแล้วก็มีอำนาจในเรื่องราวของการตัดสินใจสิ่งต่างๆ คุณอาจจะมีการได้ทำงานร่วมกันกับผู้หญิงเก่งคนหนึ่งที่อาจจะเข้ามามีบทบาทสำคัญกับชีวิตของคุณนะคะ เราจะจำเป็นจะต้องเคลียร์เรื่องที่ยุ่งยากวุ่นวายนะคะ ดังนั้นใน 7 วันนี้สิ่งที่แม่หมอมองเห็นก็คือจะยังคงเหมือนกับมีเรื่องวุ่นๆอะไรบางอย่างที่เราการจัดการแก้ไขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิต การงานที่มันรุมเร้าหรือปัญหาสิ่งต่างๆ ที่มันเข้ามา สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนิดนึงก็คืออาจจะเป็นเรื่องราวของการที่มีใครบางคนทะเลาะกันแล้วดึงเราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนาะหรือไม่ก็เราอาจจะเจอการทำงานอันผิดพลาดของลูกน้อง หรืออาจจะเกิดจากคนรอบข้างของเรานะคะ Knight of Wands นะคะงานของคุณจะยังคงมีความก้าวหน้าอยู่ต่อไป ในช่วง 7 วันนี้จะมีบางเรื่องที่เข้ามาทำให้ปวดหัวเล็กๆนะคะหรือไม่ก็อาจจะหนักใจนิดนึงนะคะกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันเหมือนกับ เราพยายามทำสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้น มันก็เลยอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ และ Knight of the Pentacles ข่าวดีก็คือเราจะมีข่าวดีทางด้านการเงินและโอกาสใหม่ๆ อะไรบางอย่างเข้ามาค่ะ แต่ว่ามันเป็นช่วง 7 วันที่ตัวของคุณนั้นจำเป็นจะต้องใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาด เพื่อจบปัญหานะคะ หรือไม่ก็เคลียร์สถานการณ์ต่างๆ ให้มันราบรื่นมากยิ่งขึ้น งานที่คุณทำอยู่มีโอกาสที่จะใกล้ประสบความสำเร็จแล้ว ขอให้คุณอดทนนะคะ อีกก้าวเดียวเท่านั้น มันจะสำเร็จตามเป้าที่คุณวางเอาไว้ และการเปลี่ยนแปลงเพื่อความก้าวหน้า หรือตำแหน่งที่รุ่งโรจน์รวมไปถึงการเงินที่ดีกำลังรอคอยคุณอยู่ค่ะ นี่คือพลังงานของตัวตนของคุณในช่วง 7 วันนี้ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานได้เลย